ออกมารับไก่ครับแท็กซี่มาส่งไก่ครับไก่ผ่านไฟครับ เดินทางมาจากกาฬสินธุ์ ถึงกรุงเทพแล้วครับ ปิดไปเมื่อวานไก่ชนะมา หนึ่งครั้งนะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ปลอดภัยเรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่ นี่ครับไก่ถึงแล้วนะครับ หิวข้าวจัดเลย สวยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่นัทไก่ถึงแล้วนะพี่ ไก่ผ่านไฟมานะครับ เตะชนะอันกันหน่อย เยียเขียว จับสวย ค่าตัวก็หนักหน่อยนะครับเพราะว่าไก่ผ่านไฟ เลี้ยงดีๆสิ้นเดือนนี้ สบายเลยครับ ตอนนี้น่าอยู่สองหกนะครับน้ำหนัก ไก่ยังหนุ่มๆแปดเก้าเดือนนะครับ หิวข้าวนะครับตอนนี้ กินใหญ่เลย จับดูแล้วน่าจะเก่งนะครับ ไก่เขาบอกพิเศษหูตานะครับ ถ้าใครชอบผมก็ปล่อยต่อได้นะครับ ใครอยากรู้ค่าตัวเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์มาถามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ วันนี้ก็ ให้ไก่กินข้าวนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับยังไม่เห็นการตีครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ